ไปทางทิศตะวันออกค่ะ
ดีจ้าพี่น้องนี่นางรำเตรียมพร้อม
ขออนุญาตจัดขบวนนะคะ
รำนมัสการพระธาตุนาดูน
นางรำกางแขนค่ะ เพราะเวลารำจับมือเลยค่ะ กางแขนจับมือกันแล้วข้างล่างถอยลงไปเลยค่ะ
จับมือกัน
ข้างล่างถอยลงไปเลยค่ะ ตอนนี้คิดค่ะเวลารำไม่สวยนะคะ
นางรำกำลังจัดแถวจ้าพี่น้อง รำเปิด
มันชิดเกินไปนะคะ ชิดเกินไปรำไม่สวยนะคะ
ไปแล้ว
เวลาจะรำนะคะกางแขนแล้วรำไม่สวยนะคะ
นางรำกำลังจัด
ด้านล่างถอยลงไปเลยค่ะตำบลหนองคูเช่นเดิมค่ะ ถอยลงไปด้านล่างเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้แถวไม่สวยนะคะ
เอา เอา
กางแขนยาวๆเลยค่ะ
ย่า
แขนไปเลยค่ะ แล้วก็ดูคนด้านหน้านะคะ ดูคนด้านหน้าเป็นหลักนะคะ แล้วแถวท่านก็ตรงค่ะ
นางรำกำลังจัดแถวกันพี่น้อง โอ้ประธานนาดูนอยู่ข้างบน
ถอยเลยนะคะ เพราะว่า
แม่บต้าสวัสดีทุกคน
สวยนะคะรำของจังหวัดมหาสารคามและผู้มี
จัดแถวค่ะ สวัสดีทุกคนอันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ศรัทธาเลื่อมใส ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่ดูสดจากเพจ
มันต้องยับอีกหลายอยู่เดี๋ยวก่อน นางรำกำลังจัดแถวพี่น้องทั้งที่ สุดลูกหูลูกตา
ต่างๆ จากแพลตฟอร์มต่างๆจากเพจต่างๆ
ประมาณกิโลกว่าๆ 3 กิโล
วันนี้นะคะ
ตรงกันวะเนี่ย
เป็นพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอให้พี่นะคะก็มีท่านที่
กำลังจัดแถวพี่น้อง บรรยากาศก่อนนางรำ
ตอนนี้นะคะมาดูกันให้เป็นระเบียบทุกแถวนะลูกดูแถวด้วยนะคะขออนุญาตดูแถวก่อนนะคะ ให้แลสวยๆนะ
ไปอีกแล้ว
นะคะ
ย่าไปอีกแล้ว ย่า
เพราะว่าเราเป็นต้นทางนะคะลูก
ลงมาเห็นอย่างมึงคือมาอยู่พูด
ต้นทางไม่ตรงนะคะแล้วทีนี้ปลายทางก็จะตรงด้วยนะคะ
อยู่ว่าได้เลย
ตอนนี้คุณครูยังเห็นว่า ยังไม่ตรงนะคะให้แลมาทางด้าน เห็นไหมคะโรงเรียนอื่นๆท่านก็จะตามพวกเรานะคะแถวก็จะเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามเลยนะคะ
นี่ย่านี่รำมากี่ปีแล้วคะ ย่าคนสวยรำ <laughs>
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต้นทางสวยมากนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่นะคะ
จัดแถวนางรำกันอยู่จ้าทุกคน
กลางนะคะกลางทางนะคะหวังว่าปลายทางก็จะสวยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังไหลไปเรื่อยๆนะคะ
น่ะเห็นไหมมันจัดไม้แล้วมันต้องไล่มาจากข้างบนค่ะ
กำลังเป็นระเบียบนะคะ ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สวยมากนะคะโรงเรียนนะคะ
อย่าซีเรียส โดรนมาแล
ดูพี่น้องประชาชน้เรานะคะ
ว
ตอนนี้
ปูนโดรนกำลังจัดแถว
พี่น้องนางรำนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูต้นทางไว้ก่อนนะคะ ไม่ดูปลายทางนะคะ ดูต้นทางนะคะ เอาตามต้นทางนะคะ ทุกท่านนะคะ ต้นทางนะคะ แล้วก็กระจายออกไปนะคะ เมื่อวานนะคะ รู้สึกว่าแถวยาวเกือบถึงไฟแดงนะคะ วันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจจะชิดเกินไปนะคะ
ขยายนะคะตำบลหนองคูพี่น้องตำบลหนองคูขยายไว้เลยค่ะรั้งท้ายไว้นะคะ เพราะว่าเป็นตำบลสุดท้ายนะคะของนางรำค่ะ
ทั้งหมดจะมีอยู่6แถวนะคะ จะมีทั้งหมด6แถวนะคะ จากด้านบนนะคะ รู้สึกว่าอยู่ช่วง
ตรงกลาง
ตรงกลางนะคะ ช่วงตรงกลางตอนนี้
ยังเบียดค่ะเบียด
ยังเบียดกันอยู่นะคะ
โบต้าโบต้า
ขอความกรุณาทุกท่านกระจายนะคะ ไปทาง ไฟแดงด้วยนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะเหลือตรงกลางนิดนึงนะคะ ตรงกลางนิดนึง นะคะ ตอนนี้มองเป็นแถวเริ่มสวยนะคะใกล้จะถึง ไฟแดงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มองสวยเลยค่ะ ทุกท่านเอาต้นทางนะคะ ต้นทางเป็นเกณฑ์ต้นทางคือจาก คอขวดพอดีนะคะนั่นคือต้นทางนะคะ
3:15
ตรงช่วงกลาง
3:15ความสุข
ค่ะ
ตาผู้
ขออนุญาตจัดนะคะจัดแถวในระหว่างที่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางยังเบียดนะคะเบียดนะคะ ขอผู้นำชุมชนนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นตำบลใดนะคะ ผู้นำชุมชนจัดนางรำให้ขยายแถวให้ไปถึง บริเวณประตูซุ้มให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม ขอให้ขยายนะคะ เพราะว่าถ้าโดรนถ่ายนะคะโดรนถ่ายแล้ว ถ้าชิดเกินไปจะไม่สวยนะคะ ห่างไว้เป็นดีนะคะ ห่างไว้เป็นดีแต่ขอให้เป็นระเบียบนะคะ ขอให้เป็นระเบียบ แต่ว่า ขอขยายแถวหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าเราชิดเกินไปภาพออกมานางรำจะไม่เห็นหน้านะคะ จะไม่เห็นหน้านางรำทุกท่านนะคะ ดังนั้นขอให้ขยายแถวนะคะ
แถวที่1ที่2ที่3สวยแล้วนะคะตรงกลางเหลือตรงกลางนิดเดียวค่ะ
ย่าเพิ่นบอกให้ยับอีก
นะคะ
<laughs>
นางรำ ขาหันค่ะ นางรำขาหันค่ะ
ขออาหารค่ะ
สวยมากนะคะ นางรำสวยมาก ตอนนี้เราบูชาหลวงปู่พระธาตุด้วยกันนะคะ เราเตรียมที่จะรำนะคะถวาย เนื่องจากว่าหลังจากพิธีบวงสรวงด้านในเสร็จนะคะ เราจะมารำถวายนะคะ จะรำถวายหลวงปู่พระบรมธาตุนาดูนนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ นางรำสวยงามนะคะ
ค่ะ ก็ลูกๆหลานๆของเราชาวนาดูนนะคะ
ขอผู้นำชุมชน ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจแล้วก็ให้กำลังจิตกำลังใจกันนะคะสำหรับลูกๆหลานๆของเราทุกคนนะคะที่มารำวันนี้ในสีสันที่สดใสสวยงามนะคะ สีเหลืองเข้มนะคะสบายเป็นโลโก้พระธาตุนาดูนสวยๆเลยค่ะ
อยู่ในอาการ